ภายในงานพระธวัชชัย คุณากโร ท่านประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรม โดยในภาคเช้าเป็นพิธีถวายรัตนบุปผามหามงคล พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม และประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายโคมาฆประทีป พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและสาธุชนก็ได้ร่วมกันถวายโคมาฆประทีปและจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ต่อด้วยกิจกรรมจับฉลากของขวัญบูชาข้าวพระ รวมทั้งมอบของรางวัลโครงการสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และรับชมสื่อประมวลภาพงานบุญต่างๆ ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ภาคสายสาธุชนได้ร่วมกันเดินขบวน อัญเชิญแผ่นทองจารึกชื่อ หล่อองค์พระบรมพุทธเจ้า โดยมีกัลยาณมิตรชฎารัตน์ คาโต้ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย รูปหล่อพระบรมพุทธเจ้า ส่วนกัลยาณมิตรแครี่ นิชิคาวะ เป็นผู้แทนจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำกล่าวคำบูชามาฆฤกษ์ พร้อมทั้งจุดมาฆฤกษ์ และนำกล่าวคำอธิษฐานจิตจุดโคมาฆประทีป ก่อนที่กัลยาณมิตรแมรี่ คาโตมะ จะได้จุดโคมเอกพิเศษ ตามด้วยคณะเจ้าภาพและสาธุชนก็ได้ร่วมกันจุดโคมมาฆประทีป หน้าแท่นพระบรมสารีริกธาตุ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์คือพระดำรงเกียรติ ธีรโสติโก ได้นำปฏิบัติธรรม ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้นำสาธุชนเวียนประทักษิณรอบพระบรมสารีริกธาตุ เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันมาฆบูชาค่ะ